เนี่ยทุกคนมาเจอ เอฟ ซี ด้วยนะคะ
มาทางนี้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
หัวหน้าแก๊งอยู่ทางโน้น
อุ้ยมีแกงด้วยนะคะ
คุณน้า
ทุกคน
ไหนเหรอ
คุณบิมอิสานวีซ่าค่ะ
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ว่าแล้วได้ยินเสียงคุ้นๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
รู้จักทั้ง
เก็บได้เยอะ
ครับ
เบลเยียมคนนี้ฝรั่งเศสมา
ไหม
ยี่สิบห้า ปี แล้วแกก็เป็น เอฟ ซี คุณบิม
ใช่ไหมคะ
จากก็เพราะเขานี่แหละ
เขาแนะน
น้องอันดูนี่ดูนี่
ใช่ไหม มีอะไรแปลก
ลูกสวนเลย
มีอะไรแปลกๆให้ดูใช่ไหมคะ
นะ ใช่นางจะแบบนางชอบไปเก็บเห็ดเก็บหน่อตาม
อือฮะ
ำยิ่งไปดูช้อนกุ้งนะโอ้ยสะออนหลาย
ตามคลิปนะ
ซ่อนกุ้งเนาะ
จ้า
ไม่ตอนแรกปีที่คุณพี่คุณพี่บอกว่าถ้าถ้าปากดำออกไปเขาจะจับนะคะ
เออ
<laughs> เราก็จะ
ถ้าปากไม่ดำจะเขาจะจับไม่กินของเขา
<laughs> มันลวกทั้งหมดโอ้ยลวกหมดเลยทุกคนเต็มไปหมดเลยจ้ะ
อร่อย
อืมดูนะ
อร่อย อร่อยเข้าปากก่อนเนี่ย
สุดยอด ลูกใหญ่ๆ นี่พี่น้อง
แต่น้าจะล้นกระบะแล้ว
ไปพอละ ไปก่อนแล้วนะคะ เรามาปั่นมั่งตอนเช้ามาก็กินแต่โยเกิร์ต
ปาดพี่น้องเหลียวเบิ่งเด้อจ้ะบลูเบอร์รี่จ้ะพี่น้องเต็มไปหมดเลยจ้ะพี่น้องจะเบิ่งเต็มต้นปกยกเอิกเงือกพี่น้องจ๋าเห็นมาจากขอสิพาเจ้าเก็บคักๆมานี่เก็บคักๆพี่น้องจ๋าเก็บคักๆมันนะพี่นะตลกสวยๆคักๆแน่ๆเลยพี่น้องจ๋าพามาเบิ่งเด้อพี่น้องนี่เห็นบ่สวยๆเลยเก็บเยอะมากเลยคนดูดิป๊าดพี่น้องจะเบิ่งจ้าพุ่นน่ะนางงามเก็บอยู่พุ่นน่ะเห็นนางงามบ่นางงามพี่น้องเห็นนางงามบ่นางงามสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่น้องนางงามนี่
Somebody say somebody.
สวัสดีสวัสดีค่ะเหรอป๊าดสวัสดีพี่น้องจ้าพี่น้องจ๋าเบิ่งจ้ะเต็มไปหมดเลยจ้ะพี่น้องบลูเบอร์รี่จ้ะพี่น้องจ๋าบลูเบอร์รี่เมืองนอกปกเหมาพลังจ้ะพี่น้องเคยเห็นบ่จ้ะปีนี้มันคือคักกว่าซุปีแท้นี่เต็มเลยจ้ะเก็บตัวใหญ่ๆนี่มีแห้งสำเร็จเก็บเอาสำนั่นเด้อนี่ป๊าดจิโทโอ้ยเก็บส้วมนี่คนเดียวจะเหลือใจแห้ง มาที่โทพุทโธพุทธัง โอ้ยหลุดหมด สวยมากเลยนะทุกคนดูดิ เต็มไปหมดเลย มาเก็บกระเพาะ เอฟ ซี อีกต่างหากนี่พี่น้องที่เบิ่งเขาเด็ดมาให้เบิ่งเด้อ นี่จ้ะโอ้ยดำปีเลยทุกคนดูสิเดี๋ยวเขาจะกินดูนะ ปาดพี่น้องจะเบิ่งจ้ะ โอ้ยเป็นก้อนเป็นกำเป็นเหงาเป็นโคนเป็นโงนเป็นเหงาพี่น้องจ๋า ห้ามแตะนะถ้าแตะล่วงแตะล่วงเลย
See,
อะไร
uh, this this uh, lady next to me, yeah,
ยะ
from Belgium.
พี่น้องดูดิ ปาด ก่อนจะมาเก็บเป็นเม็ดเป็นบ่ได้รูปต้องรูปไว้จังซี่เลยจ้ะ ช่างมัน ผสมกันไปก็ช่างมันเถอะ เนี่ยทุกคนเต็มไปหมดเลยจ้ะ ปอด
ต้นนี้แค่แน่ไม่ได้หน่วยไงต้นมองหันได้หน่วยน้อยๆจ้ะ
แมนบอ แถวนี้มันหน่วยใหญ่เนาะแถวแถวต้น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 อันสายมันหน่วยหน่อยแบบว่า
มองนั่งมองหันน่ะ
เออ
ได้หน่วยน้อย
นี่เจอเจอ เอฟ ซี ด้วยนะคะมาจากจังหวัดพะเยาบอกว่างี้
ก็เข้าไปดูอยู่
มาเก็บทุกปีเลยเหรอฮะ
ค่ะมาทุกปีเลยจ้ะ ที่อยู่นี่เกือบ
ปุ๊ก ใช่ไหม
เกือบยี่สิบแปด
แต่ไร่นี้มันสวยกว่าทุกที่เลยเนาะ
จ้ะ
เพราะทุกที่มัน
ไม่ไม่ปีนี้ ปีที่แล้วไม่ค่อยสวย เพราะว่ามันน้ำน้อย ปีนี้น้ำเยอะ
ปีที่แล้วมันร้อนเนาะ
จ้ะ
ปีนี้มันตึงดูสิมันเต่งตึงโอ้โห
มันตึงเพราะเจอน้ำไง
แบบว่า
อ่า
ไม่อยากจะเมาส์มอยเลย ปีที่แล้วหนูมาแค่ครั้งเดียวเองนะ
เหรอ
เพราะว่าเพราะว่าหนูต้องไปที่อื่นหนูต้องไปเก็บเชอรี่ไปเก็บอะไรเงี้ย
อ๋อ
มันก็เลยหาหา
ก็มามาก็มา
มาไม่ได้
มาปีละครั้งก็ได้ไม่ได้มาเก็บบ่อย
ปีนี้มาครั้งที่สองแล้วค่ะ
อ๋อ เอาปีละมาสองครั้งเลยเหรอ
ค่ะ
อ๋อ
เพราะแฟนก็ชอบกิน
อ๋อ
เนี่ยพี่น้องสวยมากเลย
Eet jij graag, ja? Heel graag, ja. En wat maak jij?
กินสดๆเลย
Gek? Eet jij gek of maak je iets anders voor het Gek, ja. ทำมั่ง เอาตอนเช้ามาก็กินแต่โยเกิร์ต
เก็บจังซี่เลยสิ
ปิดจังซี่ด้วยจ้าพี่น้องจ๋าซี่มือมันแสบไปละเอื่อย
จ้ะ นุ้ยแสบปันหยัง
นี่ป้านมาแต่บักหว่าอร่อยเนาะ
หนึ่ง
เนาะ มีแต่คนว่า อยู่บ้านเฮาซื้อมาคือบ่แซ่บบ่แซ่บบ้านเฮาเขาซื้อลูกเก็บลูกอ่อน อันนี้มันลูกมันจนว่ามันสิหล่นหมดแล้วเนาะ ปัจจุบันมันหล่นเต็มพื้นมือนะพี่นะ
เอามือตอๆมันก็หลุดแล้วเนี่ย
เห็นบ่เมื่อต่อๆก็หลุดร่วงหลุด
ได้ว่าว
หมดลงมาเลย
แด
ละได้ว่าวกันละ
Stop maar.
นี่จ้ะ
Ja.
โอ้ย
คนบ้านเดียวกันเหรอพี่
Voilà.
บ้านใกล้กันค่ะ
คุณวิมอยู่ไหนคะ
อยู่เมืองเกลค่ะ
เออที่เมืองไทยอะค่ะ
อ๋อหนูนะคะหนูที่สุรินทร์ค่ะ
สุรินทร์อ๋อไม่ใช่
พี่น้องเลี้ยวเบิงงามหลาย
Voilà. En nu nu
ดูมันล่วงเต็มพื้นเอื้อยเจ้าเบิงมันล่วงเต็มพื้นเต็
een goeie halve Met, met alles hebben al bijna een halve kilo.
ม อกหยวกอกหยวกอยู่พี่น้องจ๋าเจ้าเบิง
En dan stoppen we.
เฮ็ดจะได้นี่อยู่บ้านเฮากิโลละจักบาทเนาะ
Hier
บ้านเราขีดละร้อยกว่าบาท
แม่นบ่
แมน
อ้า
อยู่ในแมคโครในอย่างนั้นในห้าง
แข้งแค่
แล้วเพิ่นเพิ่นเก็บลูกลูกอันบ่ค่อยบ่ค่อยตรงไป
จ้ะ
มันก็เป็นอัน สมๆมีคน
Er zijn ik soms ook zoveel bovenop dat werk.
มีลูกแฟนคลับบอกว่าหนูไปซื้อมากินไม่อร่อยเลยมันก็จะอร่อยจะได้เขาเก็บหน่วยมันมันอันแข็งๆไปเนาะ
แม่ม
ถ้าเขาเก็บหน่วยอ่อนมันก็มันก็เปื่อยหมดเนาะกว่าจะไปถึง
ใช่เนี่ยถ้ากลับบ้านช่วงนี้เนาะเก็บไปเนาะเก็บไปบ้านได้
มัน ก็เก็บไปก็เก็บได้อยู่แต่ว่ามันกระทบกระแทกมันก็จะบวบหมดค่อยว่านะ
ใส่อันนี้ไง Tupperware
ใส่ลังใช่ไหม
จะใส่ Tupperware ที่ว่าแล้วก็เอา
Sorry.
กระดาษทิชชู่อะ
อืม
Ik dacht,
รอง
je niet bijna.
ต้องต้องต้องเอาขึ้นขึ้นไปบนเครื่องด้วยนะค่อยว่าเพราะถ้าเอาลงเอาโหลดลงเครื่องมันโยน
ใช่ ใช่ใช่
บวบหมดพี่น้องเต็มเลยจ้ะเห็นบ่
Eigenaardig taaltje, hè?
กินสิอิ่มแล้วเนี่ย
Ja,
กินจนปากดำ
Filipijns misschien.
เนี่ยทุกคนมาเจอ เอฟ ซี ด้วยนะคะ
มาทางนี้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
หัวหน้าแก๊งอยู่ทางโน้น
อุ้ยมีแกงด้วยนะคะ
คุณน้า
ทุกคน
ไหนเหรอ
คุณวิมอิสานวีซ่าค่ะ
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ว่าแล้วได้ยินเสียงคุ้นๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
รู้จักทั้ง
เก็บได้เยอะ
ครับ
เบลเยียมคนนี้
ไหมเก็บได้เยอะไหมเก็บได้เยอะไหม
กำลังเพิ่งมาได้สัก
นี่พี่น้องนี่จ้ะ
ครึ่งชั่วโมงไม่ถึงครึ่งชั่วโมงจ้ะ
ใช่ไหม
สวัสดีค่ะทุกคน
อันนี้อันนี้มามาครั้งแรกหรือว่ามาครั้งที่เท่าไหร่
โอ้มาหลายครั้งแล้วค่ะ
มาครั้งแรกค่ะ คุณน้ามาทุกปีใช่
มา
มา
ไหมคะ
ทุกปีค่ะ
ทุกปี
Ja.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเห็นหน้าอยู่ <laughs> ไม่ได้มาเก็บขายนะคะมาเก็บกินใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พี่น้องไม่ต้นใหญ่ๆด้วยจ้ะ
มากับใครอ่ะ
คุณดิมไลฟ์สดเลยหรือเปล่าคะหรือว่าไป
มากับพ่อเยวิมค่ะ
อ่า
ทำคลิป
มันเยอะมากน่ะมันเยอะจนจนสู้จะไม่ไหวแล้วน่ะเนาะคุณพี่มันเยอะมากเลยเนาะ
จ้ะ เอาปีนี้ออกเยอะมาก
คุณพี่ชื่ออะไรคะไม่ได้ถามชื่อเลย
สิริวัลค่ะ
คุณพี่สิริวัลมันน้องสาวน้องสาวชื่อวิไลวรรณ
อ๋อเป็นคนจังหวัดไหนคะ
<laughs> เนี่ย สุรินทร์ค่ะ
เอาก็ลืมไปนะก็แม่ก็ถามกันอยู่นี่
ก็ถามอยู่ใช่ไหมก็รู้อยู่ใช่ไหมแต่ลืม
มันคนเยอะรู้จักคนเยอะเนาะก็เลยบางทีก็จำไม่ได้
เนี่ย มันเยอะมากเนี่ย
นะเห็นไหม
เยอะนะฮะเนี่ยคุณพี่ก็เก็บนะฮะสุดยอดเลยนะคะเนี่ยแล้วคอยชมตัวเองนะ
ไม่ค่อยชมตัวเองเหรอ
ฝรั่งเศสมา ยี่สิบห้า ปี แล้วแกก็เป็น เอฟ ซี คุณวิม
ใช่ไหมคะ
จากเพราะเขานี่แหละว่า น้องอันดูนี่ดูนี่
เขาแนะน
ใช่ไหมมีอะไรแปลก
ทุกสวนเลย
มีอะไรแปลกๆให้ดูใช่ไหมคะ
นะ ใช่นางจะแบบนางชอบไปเก็บเห็ดเก็บหน่อตาม
อือฮะ
ำเนี่ยมาดูช้อนกุ้งนะโอ้ย
ตามคลิปนะ
สะออนหลาย
ซ่อนกุ้งเนาะ
จ้า
ไม่ตอนแรกปีที่แล้วไปเนี่ย ไปแล้วไปเก็บไปทำคลิป เนี่ยทุกคนจ๋ากำลังอะไรนะรุมสกรรมอยู่ เนี่ย ไม่นึกว่าจะมาเจอ
เด็กแกง
สาวๆนะมาเก็บ
เดอะแก๊ง
ลูกใหญ่มากเลยยิ่งอยู่ใต้ๆยิ่งลูกใหญ่ เต็มไปหมดเลยพี่น้อง เนี่ยใหญ่ๆเลยจ้ะ เก็บใส่ปาก
เช็คอินไม่ได้มันที่ไหนวะ
เห็นไหมล่ะมันเช็คอินเยอะหาหาไม่ค่อยเจอหรอก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปกันแล้วเนาะ เจอกันเจอกันไม่ชาติต้องการนะคะ
เจอกันในใต้คอมเมนต์
มานั่ง
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย
ของอันอยู่ไหน